ดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพลดาแก้วทิศนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าพี่อูนะคะจากกลุ่มเฟรลี่คลับจังหวัดนครปฐมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของเรานะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมและก็รพสต ม่วงตะลดนะคะวันนี้เราจะตรวจคัดกรองให้ได้ทั้งหมดสี่โรคนะคะสี่โรคก็จะมี เอช ไอ วี ซิฟิลิสนะคะตับอักเสบ บี ซี นะคะ ค่ะ ตรวจฟรีแล้วก็ได้ของฟรีนะคะทีนี้ของที่แจกนะคะก็จะมีถุงยางอนามัยนะคะของเราจะมีทุกไซส์นะคะ สี่เก้าห้าสองห้าสี่ห้าหกแล้วก็รวมถึงเจลหล่อลื่นชนิดน้ำหรือว่า เค วาย เจลนะคะ แล้วก็ท่านที่ตรวจเลือดนะคะก็จะได้รับเนี่ยค่ะเป็นแก้วนะคะอันนี้ก็จะมีหลายแบบนะคะก็ให้เลือกเองนะคะเอาเอาที่ชอบเนาะ
มากี่วันครับพี่
อ่าก็คือตลอดงานนะคะตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบสามนะคะช่วงเวลาก็คือตั้งแต่เวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะจนถึงเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะ ค่ะ
เราต้องเตรียมตัวอะไรก่อนไหมตอน
อ่าสิ่งที่ท่านจะต้องนำมานะคะก็คือบัตรประชาชนนะคะเพราะว่าเราจะต้อง
ทำบุญสังฆทานแล้ว
อ่าเช็คสิทธิ์บัตรนะคะ อ่าแล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของการตรวจฟรี
รับน้ำมนต์หลวงปู่หลวงพ่อน้ำมนต์หลวงปู่อุโบสถ
อันนี้เลือดเนี่ยจะส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะคะ
อายุเจ็ดร้อยปี
ถ้าหากมีความผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่ง
วันนี้ข้าพเจ้า
ทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ
ก็นำมาประพรมน้ำมนต์ใส่ตนเป็นมงคลใส่ตัว
แล้วก็ทุกอย่างเป็นความลับไม่มีการส่งผลไปที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน
โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุข
คือ
นะคะ
ตลอดปีโชคดีตลอดไป
คือผลจะจะรู้ภายหลัง
ใช
จะจะแจ้งกลับ
่
มีความสุขตลอดปี
ไป ผ่านทางมือถือ
ภายในภายในประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ
รวยตลอดไป โชคดี
ไป
จะแจ้งกลับผ่านผ่านทางไหนครับ
วันนี้มีโอกาสแล้วจะได้ภาพมาเสริมสร้างทางสวรรค์
คือ ถ้ามีความผิดปกติโรงพยาบาลจะแจ้งภายในเจ็ดวันทำการ
มาทำบุญสังฆทานร่วม
ผ่านทางมือ
ท
ด้วย
โทรศัพท์
างเบอร์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านให้ไว้นะคะ
กัน มีศรัทธามั่นเป็นกุศลเอาผลบุญ
ค่ะ แต่ถ้า
จิตเป็นพุทธใจเป็นธรรมล้ำเลิศจิต
ไม่มีความผิดปกติใดๆโรงพยาบาลก็จะไม่โทรนะคะแต่จะโทร
พร้อมทั้งจิตยกพระสงฆ์เป็นองค์สาม
ในกรณีที่ ผิดปกติตัวใดตัวหนึ่งในสี่โรคนี้ที่คัดกรองไปนะคะ
พระรัตน ตรัยคอยคุ้มครองให้ยืนนาน
เอช ไอวีซิฟิลิสตับอักเสบ บี ซีเพื่อเข้าสู่ระบบก็เชิญชวนนะคะทุกๆท่านเลยนะคะ
ต่อสังขาร นะ
สิทธินี้โดยเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะ
ปิดทองหลวงปู่
ค่ะก็ตรวจฟรีสี่โรครับของฟรี
มีศรัทธาทำบุญสังฆทานก็แวะฝากเปิดมาด้านนี้นะ
ทุกอย่างเป็นความลับ นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
โอเคครับ
สังฆทานบุญ
ขอบคุณนะคะ
ทางใจให้ขึ้นบา
สวัสดีค่ะ น้องจุ๊บแจงนะคะ เป็นทีมงานของเฟรี่คลับค่ะ
บุญประทานความสุขทุกข์ไม่มีนะ
วันนี้นะคะเรามาออกบูธนะคะ เจาะเลือดนะคะ ตรวจโรคฟรีสี่โรค
บุญสถิตจิตใจอัจชัยโยนิ
เอชไอ วีซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี นะคะ
บุญกุ้มสู่หน้าตาดีราศี
และและกิจกรรมเรานะคะถ้าท่านใดที่สะดวกเจาะเลือดนะคะ ตรวจเลือดนะคะ
บุญรักษาผู้ใดย่อมได้ดี
เราจะมี แก้วแจกฟรีนะคะแล้วก็ถุงยางอนามัยทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะคะ ท่านใดที่สะดวกมา
คนไม่ดีมีมากไม่ยากจนนะ
ที่ทางวัดม่วงตะลนนะคะ ทางหน่วยงานเรายินดีให้บริการค่ะ
บุญประคองบุญค้ำ
แล้วมาเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ทัดทัดช่วย
แจกแก้วฟรี
ทำบุญสร้างพระประจำวันเกิด
แจกแก้วฟรีนะคะตรงนี้แจกแก้วฟรีนะคะ
ด้วยความศรัทธา แต่คนที่เกิดวันเสาร์นี่